สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายพนุมาตรกองพันธ์
และดิฉันนางสาวนภาวัฒน์บุตรแดงน้อย
นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ มีจุดมุ่งหมายเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ในวิชาการด้านคอมพิวเตอร์ และวิชาชีพครู ให้มีคุณลักษณะความเป็นครูที่ดี มีคุณธรรม และจรรยาบรรณของครู มีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ตลอดจนประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อดำรงชีวิตในสังคม และถ่ายทอดความรู้สู่ผู้อื่นได้อย่างมีคุณภาพ ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสาขาวิชา จะเน้นให้ความสำคัญในการเรียนรายวิชาต่างๆในหลักสูตร โดยมีอาจารย์ผู้สอนที่มีความพร้อมทางวิชาการ ที่จะสนับสนุนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยดังนี้
และมีการส่งเสริมพัฒนานักศึกษาในรูปแบบต่างๆ ทั้งกิจกรรมในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีกิจกรรมเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีที่มีจิตสำนึกสาธารณะ มีระบบการดูแลให้คำปรึกษาจากอาจารย์ที่ปรึกษา รวมทั้งการส่งเสริมเผยแพร่ผลงานวิชาการของนักศึกษา เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ให้ได้มาตรฐานสากล และให้นักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนด เมื่อนักศึกษาจบการศึกษาจะสามารถประกอบอาชีพต่างๆได้ อาทิเช่น ครู อาจารย์ผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์ หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ บุคลากรทางการศึกษา และนักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาสื่อการเรียนการสอน บทเรียนคอมพิวเตอร์ มัลติมีเดีย เกม เว็บไซต์ อีเลิร์นนิง และแอปพลิเคชัน นักวิเคราะห์และออกแบบระบบงานสารสนเทศด้านการศึกษา ผู้ดูแลระบบเครือข่ายในสถานศึกษาหรือองค์กรต่างๆ ผู้ประกอบการอิสระด้านคอมพิวเตอร์ หากน้องๆ มีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาเรียนในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ค่ะ